น้อมาหาพ่อภาพแม่กับแม่ผู้ซอยคนสวยของพ่อภาพอยู่ใส่นอ เอานั่งร่ำด้านหน้าอีกนะพี่เด้อ วันนี้นาได้ เอากลับมาเลยนะ เยาวชนลูกหลานรุ่นใหม่เฮา
อุ้ยปวดขา
นะมารำถวายรำบูชา นำโดยเด็กหญิงโชติกาพระสว่าง เด็กหญิงกมลวรรณสิงหาศรีและเด็กหญิงอย่างอีหล่ะ และเด็กหญิงทิติการวงฤทธิ์ มารำถวายในลายเพลงบูชาปู่อือลือ นะครับขอเชิญทุกท่านได้ชมนะครับรับฟังท่านที่อยากเห็นคลิปเลี้ยวอยากไล่สดสำนักสื่อแต่ละสำนักเชิญด้านหน้าด้วยครับเด้อแต่ห้ามหนึ่งห้ามฟ้อนน้ำลูกหลาน สองห้ามโคบมือใส่ดูแต่ตามืออย่าต้อง เอาเชิญรับชมการฟ้อนรำบวงสรวงได้แล้วครับ อ่อนช่อยสวยงามด้วยลีลานาฏยศิลป์ ที่บ่คือไผและบ่มีไผคือ โอ้ยว่าแม่นฟ้อนบวงสรวงเพิ่นสิแม่นฟ้อนทรงสการซะได้ผู้นอนเบิ่งก็มีหวัน
พระมิ่งขวัญดวงใจทั่วหน้าองค์เจ้าปู่นาคาองค์พญานาคเจ้า ประนบน้อมสาธุการอ้อนเว้าบูชาไหว้องค์เจ้าองค์นาคเจ้าปู่ บุญธรรมกรรมฤทธิ์สร้างไว้ลูกขอน้อมถวยไทย กราบไหว้ใต้องค์ปู่ กราบบูชาสาธุสาธุกราบย่อไหว้องค์ปู่พญาอือลือแห่งบาดาล กราบบูชาสาธุสาธุกราบย่อไหว้องค์ปู่พญาอือลือแห่งบา ดาล กายาวาจาจิตตัง เอหิสังฆังอหังวันทาปูเช ตังรำบวงสรวง ลูกหลานทั้งปวงน้อมถึงวันทา จงรักษาพระยาเจ้าผู้ลือลูกจิตตั้งใจซื่อสักการะใครจะบูชาลูกบูชาบูชาบูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาอือลือแห่งบาดาล ลูกบูชาบูชาบูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาอือลือแห่งบา ดาล กราบวันทา บูชาคุณ ทางสายบุญหนุนส่งวิญญาณให้ลูกหลาน ผู้ได้มา น้อมวันทาบูชาองค์ปู่ มนต์นาคา ซอยดังอยู่ มนต์องค์ปู่สู้คำนับเจอ ขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญ แล้วขับไปสีบูชา ขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญ แล้วขับไปสีบูชา
เสียงสาธุใจลูกหลาน นะผู้ละ100,000 บาท เพื่อพ่อพราหมณ์ละ100,000ถ้าผมก็ลูกฟอดเนาะ
<laughs>
วางพ่อพราหมณ์มาเป็นพิธีกรบุญกฐิน ฟ้อนหกคนพ่อพราหมณ์ให้ผู้ละพันผู้ใดครับ
อืม อืม หวัดดีเพิ่นนี่แน่หวัดดีปานัดนี่นะ
แต่บ่แม่นเงินพ่อพราหมณ์ดอกว่าเงินอาจารย์ฤาษีเอกของพ่อพราหมณ์ผู้มอบ
นี่หวัดดีปานัด หลานปาง
เอาในช่วงนี้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ประจำข้องทองละครั้งเด้อครับเด้อพ่อพราหมณ์สิได้เข้าสู่พิธีบวงสรวง
จะไปแกะออกที่ลูกมานี่
เทพภูมิเทวดาในช่วงนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ซอยท่านสอบต.ขอเรียนเชิญได้มาร่วมกันบริเวณหน้าโต๊ะบวงสรวง หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้วจะได้กราบอาราธนานิมนต์ประธานที่พระสงฆ์ ได้อธิษฐานจิตจุดเทียนเครื่องบวงสรวง แล้วตามด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ซอยท่านสอบต.ท่านจะได้ร่วมจุดธูปปักตั้งเครื่องบูชา
เขาไปทางใดหรือบ่นี่ เขาน้ำนี่
สำหรับทุกท่านที่อยู่ในบริเวณพระพิธี กรุณา
ไปเบิ่ง
ท่านสิว่าหัวหันประตูซ้ายจะมี เดียวกันตั้งใจอธิษฐานใส่ให้ไฟเกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้มาพูดเกิดความเป็น 13,120 ตารางกิโลเมตร 76 จังหวัด 778 อำเภอ 7,255 ตำบล ประชากรทั้งหมดประมาณ 71.6 ล้านกว่าคน มีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมิ่งพระขวัญ มีกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลกภพ นพราชธานีบุรีรมย์บรมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักขติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
หือ
ตั้งตระหง่านวิจิตรเป็นเมืองหลวงชาวประชาทั้งปวงตั้งมั่นในศีลธรรมบวรพระพุทธศาสนาอันเป็นหลักธรรมตั้งแต่พุทธกาลสืบกันมา
บ่แล้วว่าเราอยู่ทางหลังนอกจากแนวน่ะเห็นน่ะ ถ้าแนวนี้เห็นน่ะ แนวนี้เห็นนี่ แน่ มันผ่านแล้วมันก็เห็นบ่เออถ้าบ่เปิดเบิ่งใหม่
มีจนถึง 84,000 พระธรรมขันธ์อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจของทวยชนผืนแผ่นดินแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองหลวงราชอาณาจักรไทยรัตนโกสินทร์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งสถิตแห่งความร่มเย็นเป็นผาสุขอยู่ทุกสถานอันมีสืบมานานนับพันปี
นั่งดิ
ด้วยประการฉะนี้ ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาช่วยอำนวยผลขออัญเชิญ เทพทั้งหลายในสากลจงละมาดลช่วยอำนวยชัยขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสาจอมทวยเทพเทวาทุกสถานวิมานใหญ่โปรดเสด็จจากฟากฟ้ามาเร็วไวเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานขออัญเชิญองค์พระพรหมาผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิพรชัยในสยามเปรียบไปด้วยเมตตากรุณาธรรมทั้งโลกสามต่างสยบนบประนมขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถมคันว่าได้เลิกดีที่อุดม เป็นปาตุ มงคล
อย่าเล่นอย่าดัง
โอ เปิดใจ พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิโอมเปิดมหาเปิดพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลกธาตุพระพุทธเจ้าย่างบาทโลกธาตุบังเกิดพ่อพราหมณ์จะใช้มหาเวทองค์การมาเปิดสิทธิชัยมังคลมหามิ่งมงคลจะได้มโนการประกาศหา สหัสเนโตเทวินโทยปัจจภูมิวิโสทยิวิเศษวิโสนะโมพุทธายะ โอมนะโมพรหมาศิวนารายณ์ขอโลกใจเบื้องบน เปิดทั้งสี่จตุรทิศ เปิดทั้งแปดทิศ เปิดทั้ง 10 ทิศ เปิด 19 ชั้นฟ้า เปิด 16 ชั้นพรหมา เปิด 15 ชั้นภูมิ เปิด 21 ภูมิพระแม่ธรณี เปิด 14 ภูมิเมืองบาดาล เปิด 12 ภูมิพระแม่คงคา เปิดฟ้า เปิดภูมิ เปิดคงคา เปิดธรณี เปิดบายศรี เปิดปัตภี เปิดเครื่องบวงสรวง เปิดฤกษ์ เปิดเวลา เปิดยาตรายามดี องค์พระอังคาร แรม 2 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงทองชัยศรี สวัสดีชัยราภู นะโมพุทธายะ สิทธิมังคละ เปิด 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต